สวัสดีวันพุธนะคะ วันนี้ยายเฟื่องก็จะพามาดูบรรยากาศทุ่งนานะคะเนาะ ทุ่งนายามนี้เนาะ ฝนก็ทิ้งช่วงไปหลายวันแล้วจ้ะ ก็แวะมาดูข้าวกันนะคะเนาะ ข้าวกำลังรอฝนอยู่จ้า ดูสิคะ ตอนนี้ใกล้ๆร่มไม้ก็เริ่มจะแดงแล้วนะคะเนาะ ถ้ายังไม่ตกมาเร็วนี่ก็ สงสัยก็คงจะต้องมาซ่อมใหม่แล้วเนาะ โอ้ย เมื่อไหร่ฝนจะตกให้เนาะ แล้งมาหลายสิบกว่าวันแล้วละจ้า บรรยากาศ ข้าวก็อยากจะโตอยู่นะคะเนาะน่ะ แต่ว่านั่นก็กำลังจะเริ่มแดงค่ะ ก็ภาวนาก็อยากให้ฝนนะคะ ตกเร็วๆนะคะเนาะ นี่กำลังจะเริ่มแดงนะคะ ข้าวหว่านได้ งอกได้ประมาณ 15 วันแล้วนะคะเนี่ย แต่ฝนก็ยังไม่มานะคะเนี่ย ฝนไม่ตกมาช่วยเลย <laughs> ดูสิจ๊ะ บางแห่งก็เริ่มแดงมากแล้วละจ้ะเนาะ ถ้าไม่ตกมาภายใน 5 วันนี้เนาะ ก็เสร็จเรียบร้อยโรงเรียนจีน <laughs> โรงเรียนจีนอะไรนะเนี่ยเฟื่องเอ้ย ค่ะ นี่นะจ๊ะ จะทำยังไงได้เนาะ ชาวนา การลงทุนก็มีความเสี่ยงเป็นธรรมดาเนาะ <laughs> เพราะว่าเราก็ไม่ได้เนรมิตได้เนาะ ว่าจะให้ฝนมันตกเมื่อไหร่จ้า ก็ภาวนาขอให้มันตกเร็วๆนะจ๊ะ เพื่อที่ชาวไร่ชาวนาก็จะได้ยิ้มอ้าปากกันบ้าง ก็อยากจะงามอยู่นะข้าวก็ ถ้าฝนตกมาเร็วๆนี่ ก็ชาวนาก็จะได้ยิ้มอ้าปากกว้างกันแล้วเนาะ <laughs> จะได้มีความหวัง ยายเฟื่องช่างพูดไปค่ะ นี่แหละค่ะ เก็บภาพบรรยากาศที่แบบว่าเนาะ กำลังจะแล้งนะจ๊ะเนาะ ฝนทิ้งช่วงไปหลายวันค่ะ คลิปนี้ก็จะมีเพียงแค่นี้นะคะเนาะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ ถ้าฝนตกเมื่อไรก็จะมาอัปเดตข้าวสวยๆให้ดูนะคะเนาะ สวัสดีค่ะ